หมานอีกแล้วครับ โอ้ หน่วยบักใหญ่เลยครับ โพดโพ สวัสดีครับพี่น้อง โพดโพทำมาหากิน หาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง เจ้ากระได หาอยู่หากินครับพี่น้อง มื้อนี้มาหาบักเขือเทศ นายจ้างเพิ่นลุแล้วครับพี่น้อง ยังสวยๆอยู่ครับ หน่วยเดียวเพิ่นบ่เอาครับ เนี่ย หน่วยเดียวเพิ่นบ่เอา เฮาก็เก็บไปอยู่ไปกินแล้วครับ จั่งซี้ครับ อู้ จังอยู่บักสัง บ่ได้ไม้แตกแล้วพี่น้องมื้อนี้ พอบ่ได้ซื้อกินครับ ประหยัดไปนำ หาเงินส่งบ้านครับ อู้ ครับ สวยๆเลยครับ วังนี่สวยๆเลย ได้การเลยครับนี่ อู้ หมานอีกแล้วครับ หมานอีกแล้วพี่น้อง หมานอีกแล้วครับ อู้ หน่วยบักใหญ่เลยครับ โพดโพ อู้ หมานอีกแล้วครับ หมานอีกแล้วครับ พี่น้อง หมานอีกแล้วครับนี่ เก็บได้โดนครับเนี่ย หน่วยเขียวไป บ่มไว้ ได้กินโดนครับ โพดโพ เจ้าก็ได้ <laughs>